สวัสดีครับผมโจโตต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับผมและวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับอีก หนึ่งรุ่นนะครับเป็นแนวทางการแต่งนะครับก็คือรุ่นตัว Cab Z Edition นะครับคือกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับว่าที่โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดของเรานะครับมีแนวทางการแต่ง แบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับครับผมก็ นี่เป็นตัว Revo นะครับตัว Z Edition นะครับเป็น แค็ป Z เนาะถ้าเราเรียกกันสั้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับเกียร์ธรรมดารุ่นเริ่มต้นนะครับผมในราคาที่ หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับสีขาวเนาะถ้า สีอื่นสีดำสีเทานะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยก็เป็น หกแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ในราคารุ่นเริ่มต้นเนี่ยที่เรานะครับสามารถจัดนะครับเซตโปรโมชั่นในการแต่งนะครับให้ แบบนี้เลยนะครับสวยๆจบในราคานี้เลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเนาะที่เราได้การทำการเปลี่ยนเลยนะครับ เด่นๆนะครับก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็ตัวคิ้วนะครับอันนี้ แนวทางการแต่งเนี่ยเราจะออกให้แนวคุมโทนดำหน่อยนะครับดำขาวหน่อยดุๆนะครับ เปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้าใหม่นะครับใส่ตัว โตโยต้านะครับตัวใหญ่สี บรอนซ์เงินนะครับมาพร้อมกับตัวโลโก้นี่สั่งทำเป็นพิเศษนะครับ จี อาร์ Sport นะครับนี่เซ็ตนะครับแล้วก็ตัวคิ้วนะครับซึ่งปกติตัวนี้จะเป็นคิ้วโครเมียมมาจากโรงงานนะครับก็คุมโทนดำนะครับก็จะทำ สีนะครับเป็นดำเงานะครับให้เข้ากับหน้าโหดๆดุๆนะครับผมอ่า แล้วถัดมานะครับผมตัว อ่า บล็อกไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับปกติจะเป็นสีดำด้านเนาะเป็นพลาสติกธรรมดานี้แล้วก็ทำสีใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นดำเงานะครับให้เข้ากับตัวคิ้วนะครับผมแล้วก็ชิ้นล่างนะครับเป็นตัวสเกิร์ตครอบด้านล่างนี้นะครับก็ เป็นชิ้นงานเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ ติดครอบเข้าไปนะครับด้านล่างจะสังเกตว่า ตัวคิ้วนะครับ กระจังหน้านะครับคิ้วสเกิร์ตด้านล่างแล้วก็ตัวบล็อกไฟตัดหมอกเนี่ยจะทำเป็นสีดำเงานะครับเพราะว่าเราจะอย่างที่ผมแจ้งเนาะคุมโทนดำนะครับแนวนี้โอเคทีนี้อีกหนึ่งตัวนะครับที่เราเปลี่ยนนะครับก็คงนี่ครับเป็นไฟหน้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี นะครับ bi-beam นะครับพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับส่องสว่างเวลากลางวัน สามารถใช้งานได้เลยนะครับเปิดสวิตช์ on ไฟตัว Daytime นี่ก็ ติดเลยนะครับผมตอนนี้ไฟหน้าตัวนี้นะครับซึ่งปกติ ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเป็นไฟตัว Halogen Multi Reflector เนาะเป็นหลอดธรรมดานะครับแต่นี้เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับ อ่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับซึ่งสังเกตตัวนี้เราจะใส่เป็นไฟของ Rocco เนาะมันจะอยู่ในเกรด Rocco นะครับซึ่งตัว Rocco กับตัวธรรมดานี้จะต่างกันตัว กรอบโครมด้านในนะครับเป็นโครเมียมกับออกสี รมดำหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านข้างครับในส่วนของด้านข้างนะครับแน่นอน จัดทรงเปลี่ยนแม็กนะครับจัดทรงโหลดหน้าหลังเนาะอ่าข้างหน้านี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับของ Oasis เนาะตัวนี้จะคุมโทนดำนะครับก็จะเป็นดำเนาะแล้วก็ปัดจะตัวนี้จะเป็นปัดเงาหน่อยนะครับอ่าล้อแม็กข้างหน้านี่กว้างเก้าครึ่งนะครับข้างหลังสิบครึ่งเนาะยาง สอง สองห้าห้า ห้าสิบนะครับ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ข้างหน้านี่ standard เลยไม่ได้โหลดนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยเราจะโหลดสองนิ้วโอเคทีนี้ถัดมานะครับอ่าด้านล่างก่อนตัวนี้เราจะเปลี่ยน ตัวบังโคลนเนี่ยซึ่งปกติจะเป็นบังโคลนที่แบบโลโก้โตโยต้าเนาะแต่เราไทยเป็นตัว จี อาร์ นะครับก็คือตัว Gazoo Racing มาให้ นี่นะครับทีนี้ถัดมาอีกด้านบนนะครับ เราเล่นข้างหน้าดำเงาแล้วนะครับตัวครอบกระจกนะปกติจะเป็นสีดำด้านธรรมดา ก็เปลี่ยนเป็นนี่ครับเป็น ดำเงาให้เรียบร้อยนะครับผม ถัดมาตัวเบ้ามือเปิดนะครับ สองข้างเลยแล้วก็ทำปกติเป็นสีดำธรรมดานะในรุ่นเริ่มต้นเนาะเปลี่ยน เป็นดำเงานะครับพร้อมกับ โลโก้ จี อาร์ Sport นะครับอันนี้สั่งทำเป็นพิเศษเลยนี่แล้วก็ สติกเกอร์ด้านล่างนะครับ จี อาร์ Sport Racing นะครับผมให้ เข้ากับ ตัว จี อาร์ Sport เนาะมา โหดๆโดดๆแล้วดำขาวนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันครับ นี่ด้านหลังนะครับก็เป็นแม็กลายเดียวกันเนาะของ Oasis นะครับแต่ว่าข้างหลังนี่จะกว้าง สิบครึ่งนะครับผมออฟเซ็ตพอดีเนาะยางหน้าหลังไม่ล้นนะครับ กำลังดียางก็ ไซส์เดียวกันเลยครับนะครับสอง อ่าห้าห้าห้าสิบ ขอบสิบแปดเนาะนะครับผมด้านหน้าด้านหลังนะครับก็จะเปลี่ยนจาก บังโคลนอันเดิมเนาะเปลี่ยนเป็นตัว จี อาร์ เนาะ Gazoo Racing เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ นี่ครับเปลี่ยนตัวสติกเกอร์ด้านท้ายซึ่งปกติก็จะเขียนคำว่า Z Edition เราก็ลอกออกสติกเกอร์ดีไซน์มาคล้ายๆกับตัวโลโก้นะครับแต่ว่าจะเป็นคำว่า Gazoo Racing Mo อ่า Motor Sport นะครับ ตัว Gazoo ก็ย่อมาจาก จี อาร์ Sport นะครับตัวนี้เลยนี่นะครับด้านท้ายนะครับแน่นอนเราเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมข้างหลังแน่เราก็ต้องเปลี่ยนตัวไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding ให้เรียบร้อยนะครับเซตหน้าหลังเลยนะครับเป็นของแท้นะครับโตโยต้าเลยเบิกศูนย์นะครับ ไฟท้ายนะเป็น แอล อี ดี นะครับนี่สวยงามตอนกลางคืนนี่สว่างชัดเจนมากสวยมากนะครับผม ไฟหน้าไฟท้ายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทำตัว ครอบนะครับ เบ้ามือเปิดหลังนะครับเป็น ดำเงานะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าคันนี้เราจะดีไซน์หรือว่าตกแต่งนะครับให้มันเป็นแบบ คุมโทนดำหน่อยดำขาวเนาะให้มันออกมาแบบดุๆโหดๆนะครับเหมาะสมกับตัว จี อาร์ Sport นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูภาพรอบคันอีกรอบหนึ่งโอเคครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเนาะแนวทางการแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าลูกค้ามีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลนะครับการ ติดต่อนะครับไว้ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นตัวเพจ Facebook นะครับเบอร์โทรนะครับ ไอ ดี ไลน์ เนาะ ชอบแบบไหนนะครับผมก็สามารถ แต่งให้ได้นะครับผมสอบถามก็มาพูดคุยกันได้นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ